อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งหาฟังได้ยากมาก ทุกคนตั้งจิตครับ โอมนมัสสิวายจะมหาวิสนเวนมัจจบรมาประสิทธิ์ โอมตรีมุรติมหาเทวานัง ผู้สรรสร้างชีวิตผู้ลิขิตชะตารักษาโลกาจากมารภัย และพระผู้ทำลายล้างสรรพสิ่ง โอมชยะเหนือหมู่มาร โอมประธานสรรพเวทวิทยา โอมหริหระปรมะประสิทธิเท เอกองค์ตรีมุระ ติเทวะนาไกลาศศิวะบวรนาถแห่งไตรภพอภิวัน มารทรงประทานพรใครทุกร้อนประราชพัน ด้วยเทพจอมเทวันทะทรงฤทธิ์มหิทา นารายณ์เทวรักษ์ทรงพิทักษ์ไตรโลกา ประมาณทุกชั้นฟ้ามิคราดคราในทุกการ พรหมาผู้สรรสร้างมิให้ร้างห่างวงวาน ทะทรงลิขิตการสรรพสิ่งอุบัติพลัน การนี้ขออัญเชิญพระดำเนินจากปรมันเข้าสู่พิธีพันการระบัดนี้ประสิทธิพรพระตรีมุรติ